นี่เลยค่ะทุกคน Organic Soy Protein จากแบรนด์ Merry ค่ะ แล้วก็ในวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเออเรากินแล้วเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะทุกคนข้างในเป็นยังไง ตรงอย่างตั้งใจ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาพบเจอกับบูมบีมนักเขียนนามปากกา Peakfan Writer ในช่วงนักเขียนรีวิวกันอีกแล้วนะคะและสิ่งที่บูมบีมจะมารีวิวในวันนี้ก็คือนี่เลยค่ะทุกคน Organic Soy Protein จากแบรนด์ Merry ค่ะ ซึ่งอย่างที่ทุกคนรู้นะคะว่าช่วงนี้เราค่อนข้างที่จะรักสุขภาพเออ ก็คือเริ่มกินเวย์โปรตีนนะคะเราก็รีวิวเวย์โปรตีนมาแล้วแบบหลายแบรนด์มาก ซึ่งเริ่มตั้งแต่แบบแบรนด์วิงไวท์มามาเทลบลาบลาบลานะคะจนถึงตอนนี้ก็คือแบรนด์ Merry ค่ะซึ่งก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะคะที่เพื่อนเราแนะนำเนาะแล้วก็ดูทุกคนเป็น ออร์แกนิกนะคะเป็น organic soy protein นะคะทุกคน นี่ นี่ทุกคนเขาเป็นโปรตีนจากถั่วเหลืองนะคะเป็นแบบออร์แกนิกด้วยนะทุกคน เรานะคะก็ซื้อสูตรนี้มาเลยจ้าเพราะว่าเราอ่ะเป็นคนที่ชอบกินเวย์โปรตีนแบบพืชอยู่แล้วแล้วก็เลยจัดไปแต่แล้วก็ในร้านนะก็จะมีเหมือนโปรตีนจากถั่วลันเตาด้วยนะทุกคนแต่เราอ่ะซื้อมาแบบเป็นซอยเป็นถั่วเหลืองนะใครชอบแบบไหนไปซื้อกันได้แล้วก็ในวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะว่า เออเรากินแล้วเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงนะคะแต่ว่าก่อนที่จะไปรีวิวนะคะทุกคนฝากทุกคนนะคะกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบูมบีมด้วยนะคะบูมบีมจะได้หาเวย์โปรตีนแบรนด์ใหม่ๆแล้วก็ที่เราถูกใจที่สุดมารีวิวให้กับเพื่อนๆนะคะเราก็จะหาต่อไปว่าเราจะชอบแบรนด์ไหนที่สุดนะคะทุกคน กดแล้วหรือยังเอ่ยถ้ากดแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูบูมบีมรีวิวได้เลยค่ะไปเลยนี่นะคะทุกคนเดี๋ยวให้ดูซองก่อน นี่เขาจะมีแบรนด์ Merry นะคะอยู่ตรงนี้ แล้วก็เนี่ย organic soy protein นะคะ นี่ เขาก็จะเขียนเอาไว้ที่เราซื้อมาเราซื้อมาในเก้าร้อยแปดกรัมนะคะก็คือแบบเกือบกิโลเลยทุกคนถุงนี้คือเกือบกิโลเลยนะ ซึ่งเราอะรู้สึกว่าเราอะชอบซื้อซองใหญ่ๆแบบนี้แหละ มันแบบมันคุ้มแล้วก็กินได้นานอืม แล้วก็ นี่นะคะก็จะเป็นแบบโปรตีนของเขา นี่ ก็คือแบบ ศูนย์ ศูนย์ sugar นะคะ ก็คือไม่มีน้ำตาล ไขมัน ไขมันทั้งหมดก็คือศูนย์นะ แล้วก็ เนี่ยเขาบอกว่าโปรตีนไอโซเลตจากถั่วเหลือง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน แล้วก็หนึ่งสกู๊ปนะคะ สามสิบเก้ากรัม ต่อน้ำ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะ แล้วก็เขาก็บอกว่ากินช่วงเช้า ก็ได้ เออ ช่วงเช้า ช่วงมื้อว่าง ช่วงเที่ยง ช่วงเย็นนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆ แล้วแต่น้ำหนักตัวเพื่อนๆด้วย เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันก็คือการกินเวย์โปรตีนอ่ะ ก็คือกินเท่าน้ำหนักตัวเอง ใช่ อย่างเช่นแบบเราน้ำหนักประมาณห้าสิบใช่ป่ะ เออ เราก็จะกินแบบว่าอาจจะช้อนสองช้อนเนี่ย เพราะว่าช้อนหนึ่งก็สามสิบเก้ากรัม แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็คือต้องไปกินอาหารแบบอาหารปกติอะ อาหารให้ครบห้าหมู่ใดๆเลยนะคะ ก็กินเนี้ยเป็นส่วนเสริมนะทุกคน แล้วก็แบบสามารถกินแบบก่อนออกกำลังกายหลังออกกำลังกายได้นะ เพื่อแบบซ่อมแซมแบบกล้ามเนื้อที่แบบมันสลายไปอย่างนี้ นี่ทุกคนแล้วเรา อ่ะ ให้ดูข้างหลัง ลืม <laughs> ลืมให้ดูข้างหลัง นี่นะ ข้างหลังเขาก็จะเขียนแบบนี้ไว้ นี่ นี่ ประมาณนี้ เนี่ยเขาก็จะเขียนว่าให้พลังงานสูงนะคะ โปรตีนจากถั่วเหลืองออร์แกนิก กรดอะมิโนซ่อมแซมร่างกายนะคะ แล้วก็ไม่มีน้ำตาลนะคะ no sugar แล้วก็ผู้บริโภคที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ก็คือสตรีมีครรภ์ ผู้ป่วยไทรอยด์ทุกประเภท แล้วก็ผู้แพ้ถั่วเหลืองนะ อืม เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะทุกคน ข้างในเป็นยังไง นี่ นี่เขาก็จะมีช้อนให้นะ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ หนึ่งช้อน กับน้ำ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร คืออยากจะบอกว่าหลังจากที่เราอะเริ่มกินเวย์โปรตีน แล้วเราก็กินเวย์โปรตีนมาแบบหลายแบรนด์ เราอะรู้สึกว่าแต่ละแบรนด์ไม่เหมือนกันเลย ไม่เหมือนกันแบบไม่เหมือนกันเลยจ้ะ แล้วแต่ใครจะชอบเลย อย่างเช่นของวิงไวอะ วิงไวอะเขาจะเหมือนแบบ เหมือนเราไปสั่งน้ำกินปกติเลยกินง่ายแล้วก็แบบไม่ได้สาคอ ส่วนของมาเทลอะเรารู้สึกว่าเขามีความเข้มข้น เออ มีความสาคอนิดๆ แต่กินง่ายเหมือนกัน เพราะว่าเขาจะมีแบบรสวานิลารสอะไรอย่างเงี้ย ส่วนอันที่เป็นโปรตีนพืชอะรู้สึกว่ากินยากสุดละ แต่ว่ามีประโยชน์มากๆ เพราะว่าทำมาจากแบบโปรตีนพืชแบบ ห้าหกเจ็ดชนิดอย่างเงี้ย เราก็รีวิวเอาไว้แล้วนะ ทุกคนตามไปดูแบบรีวิวแบบที่เราจัดเต็มเอาไว้ได้เลย เรารีวิวแบบไว้แบบละเอียดเลยนะ สำหรับอันที่เรากินมาแล้วนะ แล้วส่วนอันเนี้ยของ Merry อะ เรารู้สึกว่าเขาเป็นโปรตีนที่ไม่สาคอเลย คือเป็นโปรตีนแรกเลยมั้งที่เรารู้สึกว่าไม่มีความสาคอเลยแม้แต่นิดเดียวอะ เออ ไม่มีความสาคอเลย แต่ว่า เนื้อเขามีความเนียนเนียนแบบที่มันไม่เป็นน้ำอ่ะเรารู้สึกว่า ตกลงเราจะชอบหรือไม่ชอบดีวะอย่างเงี้ย get feel ปะคือ ทุกๆแบรนด์ที่เรารีวิวมาแล้วอ่ะเขาจะมีความเป็นน้ำ มีความแบบว่าชงแล้วเป็นน้ำแต่ว่ามันจะมีความสากคอนิดหน่อยหรือมากตามแบรนด์ตามเขาเรียกว่าตามชนิดของเวย์โปรตีนด้วยอะไรเงี้ยถ้าโปรตีนจากพืชหลายชนิดตอนนั้นก็คือแบบค่อนข้างสากคอมากๆแต่ว่าก็กินได้อยู่อะไรเงี้ยแต่ว่า โปรตีนจากถั่วเหลืองก็สากคอนิดนึงอย่างงี้แล้วก็โปรตีนจากนมของวิงไว้อะไรเงี้ยก็ไม่ไม่สากคอเลย แต่ก็กินแบบเป็นน้ำหวานอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยมันแบบมันมีความไม่สากคอแต่ว่า มันก็ไม่ได้ชงเราแบบเป็นน้ำแบบน้ำน้ำเลยอ่ะมันเหมือนกับเป็น feel โจ๊กอ่ะทุกคน เออมันเหมือนคล้ายๆโจ๊กแต่ว่าก็ไม่ถึงกับโจ๊กนะเพราะว่าแบบถ้าโจ๊กมันจะข้นใช่ปะแต่ว่าอันนี้มันก็แบบมันก็จะมีความเป็นน้ำอยู่แต่มันก็แค่ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นน้ำเลยเหมือนแบรนด์อื่นอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าตกลงกินได้ปะวะแต่กินไปแล้วมันก็กินได้นะแล้วเราซื้อมามันเป็นสูตรออร์แกนิกใช่ปะออร์แกนิกซอยโปรตีนซึ่ง ไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเลยเหมือนกับว่า เขาเป็นเหมือน รสชาติธรรมชาติอะทุกคนไม่แต่งกลิ่นไม่แต่งอะไรเลยซึ่งแบบเราแอบติดติดแบบกลิ่นวานิลลากลิ่นช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเออเราก็เลยรู้สึกว่า มันมันดูลำบากนิดนึงสำหรับเราแต่ว่าถามว่าสากคอไหมคือไม่สากคอเลยเป็นแบรนด์ที่แบบว่าโอ้เขาทำแบบไม่สากคอเลยเนาะอย่างเงี้ย แต่ว่าเราอะลองเอาไปให้คุณแม่กินดูอันนี้นะคุณแม่โอเคคุณแม่บอกว่าเออกินได้ไม่สากคอเนี่ยเขาทำมาละเอียดมากเลยนะจริงเขาทำมาแบบละเอียดมากเนื้อเนื้อเนียนมากคือแบบมันจะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอะสำหรับแต่ละแบรนด์อะเออแม่แม่ชมว่าเขาทำเนียนมากจนกินแล้วไม่สากคอเลยกินแล้วไม่ไออะไม่แบบ <coughs> อย่างเงี้ยอืมแต่ถามว่ากินกินยากไหมคือมันแล้วแต่คนชอบอะเรารู้สึกนะคือแม่เราไม่ติดเลยแต่เราแอบติดนิดนึงเพราะว่า ตอนที่เรากินเวย์โปรตีนอย่างอื่นใช่ปะเราจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเรากินน้ำเว้ยอย่างเงี้ยเรากินน้ำเว้ย แล้วเราก็ จบไปแล้วก็ไปกินข้าวต่อกินอะไรต่อได้แต่อันเนี้ยมันมีความแบบกึ่งโจ๊กกึ่งน้ำอ่ะแล้วเราก็เลยรู้สึกว่า เรา เรากินอันเนี้ยแล้วเรารู้สึกเหมือนเหมือนกินข้าวไปมื้อนึงเลยอะไรเรารู้สึกแบบเออมันดูหนักเนาะอย่างเงี้ยแต่ถ้าใครอ่ะที่ชอบแบบกินเวย์โปรตีนแทนข้าวอ่ะแนะนำเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่า เขามีความแบบทำให้เรารู้สึกว่า เราได้กินกินเข้าไปเยอะอ่ะแก้วนึงมันไม่ใช่แบบเออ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 แล้วหมดไปเลยแล้วค่อยๆกินแบบ กินกินไปอืมอ๋อเดี๋ยวครึ่งแก้วเหรอเออเอออะไรอย่างเงี้ยแบบเออแต่ว่าเหมาะเหมาะกับคนที่กินแทนข้าวอืมเดี๋ยวเราจะชงให้ดูพูดมายาวมาก <laughs> พูดมายาวมากยังไม่ชงสักทีอ่ะเดี๋ยวจะชงให้ดู นี่นะทุกคน แก้วเวย์โปรตีน เดี๋ยวเราจะใส่น้ำก่อนดีกว่าเนาะ <laughs> ใส่น้ำก่อน ปกติคือใส่เวย์ก่อนตลอด ใส่น้ำก่อน คืออันเนี้ยเขาให้ใส่น้ำสองร้อยห้าสิบใช่ปะ นี่คือสองร้อยห้าสิบ เดี๋ยวเราจะใส่ให้ดูว่าจะเป็นยังไง คืออันเนี้ยที่เรากินได้คือเราใส่น้ำเพิ่มอีก เพื่อให้แบบมันจะไม่ข้นเกินไป เราถึงกินได้นะทุกคน แต่ถ้าใครไม่ติดว่าแบบเออมันจะแบบข้นไม่เป็นไรอะไรเงี้ย ก็กินได้เลย กินแบบนี้ได้เลย นี่นะทุกคน อ่ะ ชงอย่างตั้งใจ อืม นี่ เนี่ยกลิ่นเขาจะเป็นเหมือนกลิ่นถั่วเหลืองอ่อนๆ feel น้ำเต้าหู้ feel ประมาณนั้นเลย ถ้าใครแบบชอบกินน้ำเต้าหู้ก็น่าจะชอบ เนี่ยเขาจะมีความเนื้อเนียน เขาจะมีความเนื้อเนียนแบบ เนี่ยทุกคน เนี่ยเขาจะมีความเนื้อเนียนแบบนี้ เนียนแต่ว่าไม่ได้ถึงกับแบบเป็นน้ำขนาดนั้นอะ อุ๊ย ทำหก <laughs> เนี่ยทุกคน อันนี้ขออนุญาต เดี๋ยวปิดฝาแน่นๆ เดี๋ยวลองเทให้ดู เนี่ยเขาจะมีความแบบ เห็นปะ เนียนอะ ความเนียนอะ ความเนียนของน้ำเต้าหู้อะ ทุกคนแบบเนียนมาก ไม่สาครเลย อันนี้คือแบบ โห เนียนจนเรารู้สึกแบบ เนียนเนียนอะ ทุกคน ใครชอบแบบกินน้ำเต้าหู้อะ แบบไม่ต้องแต่งกลิ่นอะไรมาก คือน่าจะชอบอันนี้ แล้วถ้าสมมติว่าใครอะอยากกินแบบ เป็นน้ำอะ เป็นน้ำเลย แบบ เป็นน้ำที่แบบมากกว่านี้ แต่แบบไม่ใช่น้ำเลยขนาดนั้นนะ เป็นน้ำที่แบบกินง่ายกว่านี้อย่างเงี้ย แนะนำให้ใส่น้ำเพิ่มได้ อืม แล้วแต่เหมือนมันเป็นที่ของแต่ละคนอะว่าจะทำยังไงให้ตัวเองกินง่ายที่สุด อืม เนี่ยทุกคน ไม่สาคอเลย แล้วก็มีความแบบ กลิ่นอ่อนๆของน้ำเต้าหู้อ่ะ กินง่ายนะ เขามีความกินง่ายที่แบบไม่สาคอ แต่ texture มันอาจจะไม่คุ้นชิน ถ้าเรากินแบรนด์อื่นมา คือถ้าสมมติว่าอยู่ๆเรามาเริ่มต้นกับอันเนี้ย สมมติว่าเราไม่เคยกินมิงไวไม่เคยกินรสช็อกโกแลตมาก่อน ไม่เคยกิน อะไรใดๆมาก่อนน่ะ ที่มันกินง่ายมากๆอ่ะ แล้วเรามากินอันนี้เลยอ่ะ เรารู้สึกว่ามันก็กินง่าย มันไม่ได้กินยากเลย แต่แค่เหมือน texture ที่เรา กินตอนเนี้ย มันไม่คุ้นชินกับสิ่งที่เราเคยลองมาก่อน มันก็เลยเหมือนกับอะไรอ่ะ มีความตกใจนิดนึง แต่ถ้าสมมติว่ากินไปเรื่อยๆ มันจะชินทุกคน หมดแล้ว เรียบร้อย <laughs> หมดแล้วทุกคน เกลี้ยง เนี่ย มันไม่ได้กินยาก แต่แค่ texture มันแบบ มันไม่คุ้นชิน อืม ถ้ากินไปเรื่อยๆก็จะเลิศ แต่เราอะขอชื่นชมความไม่สากคอของเขามาก รู้สึกว่าการกินเวย์แบบที่มันไม่สากคอมันหายากนะ มันค่อนข้างหายาก แล้วแบบเหมือนแบบ คุณประโยชน์แบบเต็มๆอะ แล้วแบบไม่รู้เขาทำเนียนขนาดนี้ได้ไงแบบเนียนเนียนทุกคน เนียนแต่แบบไม่เป็นน้ำขนาดนั้น เออ มันมีความเข้มข้นอยู่อะไรเงี้ยแบบ ลองลองไปชิมดูใครที่แบบว่าไม่เก็ตไม่เก็ตว่าเออมันจะเป็นยังไงที่พี่เล่าแบบไม่ค่อยเข้าใจก็ตามไปซื้อได้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะแปะพิกัดลิงก์ร้านที่เราซื้อเอาไว้นะคะ เอาไว้ใต้คลิปเนาะเพื่อนๆก็ตามไปซื้อกันได้ แล้วก็อยากจะบอกว่า คือแบรนด์เนี้ยคือเขา มักจะจัดไลฟ์ เออ มีไลฟ์ในแอปส้ม แล้วก็ถ้าเพื่อนๆไปซื้อในไลฟ์แบบมันจะได้ลดอีก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จริงมีถึง ห้าสิบ แต่ว่าเราคงจะกดไม่ทันกันหรอก <laughs> อย่างน้อยๆนะ ถ้าเข้าไปซื้อตามลิงก์ที่เราแปะเอาไว้เนาะ แล้วก็เข้าไปดูไลฟ์ แล้วก็ไปกดเอาแบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ลด ลดราคาไปอีก แล้วส่งฟรีด้วย ไม่ต้องซีเรียสเรื่องค่าส่งเลย เพราะส่งฟรี ส่งฟรีแบบ แบบที่ไม่ต้องกด อะไรนะ บัตรอะ <laughs> คือไม่ต้องกดคูปองแบบว่าส่งฟรีอะไรอย่างเงี้ย คือมันส่งฟรีอยู่แล้วเลยอะ เราก็แค่ไปกดรับอีที่ที่แบบลด สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้เลย ก็ส่งฟรีแบบอัตโนมัติเลยนะของแบรนด์ Merry อ่ะ โอ้ ก็ตามไปซื้อกันได้นะคะทุกคน สำหรับเราอ่ะ เราให้คะแนนแบบแปดแบบแปดเก้าเลย สำหรับแบรนด์นี้ เรารู้สึกว่าเขาเป็นออร์แกนิกอ่ะ เออ เมื่อเขาเป็นแบบถั่วเหลืองแล้วก็เป็นออร์แกนิก แล้วก็กินง่าย แล้วก็ ไม่สาคอเลย อืม ชอบตรงนี้ เพื่อนๆก็ลองไปชิมกันได้ ใครสายรักสุขภาพอยากกินเวย์เนาะก็ ลองดูสำหรับแบรนด์นี้นะ คือเพื่อนเราอ่ะกินแบรนด์นี้แหละ แต่กินเป็นแบบ mixed berry อืม แต่ว่าเป็นแบบเป็นกระปุกนะ เราเราก็อยากลองเหมือนกันอันนั้น เดี๋ยวอาจจะในอนาคตเราอาจจะซื้อมาลอง เพราะว่า ด้วยความที่แบรนด์เนี้ยเขากินง่ายและไม่สากคอ และความเป็น mixed berry อีก เราอาจจะชอบมากกว่าอันนี้ เออ แต่นั้นมันเหมือนเป็นกระปุกอะเป็นกระปุก ไม่แน่ใจว่า ขนาด เท่าไหร่อาจจะประมาณห้าร้อยกรัม แต่อันนี้ก็คือเกือบกิโลไง อืม ก็เลยซื้อนี้มาก่อน อยากชิมอันนี้ อืม กินง่ายค่ะทุกคน ก็ใครสนใจไปซื้อกันได้ แล้วก็มีแบบรสชาติอื่นด้วย เป็นแบบกระปุกด้วย คือแบบแบรนด์นี้เขาขายหลายอย่าง ก็ตามไปดูได้ ใครชอบอันไหนก็ลองได้ คือแบบอันที่เป็นกระปุกอ่ะเขาจะมีรสกาแฟด้วยนะทุกคน กาแฟแล้วก็ mixed berry แล้วก็ อะไรไม่รู้อีกสักอย่างหนึ่งน่าจะเป็นสตรอเบอรี่มั้งจำไม่ได้เหมือนกัน หรือช็อกโกแลตเนี่ยแหละ เออจำไม่ได้ แต่ว่าเพื่อนเราซื้อ mixed berry มากินแล้วมันบอกว่าโอ้ฟินมาก กินตอนเช้าฟินมาก แต่เดี๋ยวจะไปลอง อาจจะไปลองในอนาคต แต่ตอนนี้คือแบบเวย์เวย์โปรตีนคือเต็มบ้าน เราต้องกินอันที่เราซื้อมาก่อน <laughs> กินอันที่เราซื้อมาให้หมดก่อน เราถึงจะเริ่มใหม่ เริ่มเริ่มกับ รสชาติใหม่ๆนะทุกคนไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนแม่ด่า เพราะว่าแบบแม่เริ่มพูดละ เริ่มเริ่มเกริ่นมาแล้วว่า อันที่ซื้อมายังกินไม่หมดเลยนะอย่างเงี้ย เป็นสัญญาณเตือนว่าให้หยุดก่อน เออ ให้หยุดซื้อก่อน ให้กินอันนี้ให้หมดก่อน แล้วค่อยซื้อใหม่ แล้วก็จะ ถ้าซื้อใหม่เมื่อไหร่ก็จะมารีวิวอีกนะคะ ทุกคน เออ ก็สำหรับวันนี้นะคะ บุมบิมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครที่ชอบคลิปสำหรับการรีวิวเวย์โปรตีนของเรา หรือว่าคลิปช่องของเราไม่ว่าจะเป็นการเมาส์หนังเมาส์ซีรีส์ดู reaction เพลงเอ่อรีวิวของแต่งบ้านรีวิวของกินของใช้ก็คือแบบ ครบจัดเต็มในช่องนี้แล้วนะคะ ก็สามารถกด subscribe ช่องของบุมบิมได้นะคะ เราจะได้มาเจอกันเรื่อยๆแล้วก็สนิทกันไปเรื่อยๆนะคะทุกคนอยากให้ทุกคนแบบหันมารักสุขภาพด้วยกันแล้วก็ enjoy ในทุกๆสิ่งด้วยกันนะคะ ทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะบุมบิมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากทุกคนกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบุมบิมด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย